Waiting for the walls to cave, like memories reminding me that nothing stays the same. I'm over this town, I'm ready to escape and slip away before the walls come crashing down on me. Will I catch my breath before I meet my end? Wish I could say I played a fair game, but I've been cheating death. Because the sun brings light to mistakes of yesterday. Will I be safe before I see the light of day? I'm hollow. There's nowhere left to go. Just biding time and withering away. I guess only time will tell. Until then, just wish me well. No peace for the hollow. There's no peace for me. There's no peace for the hollow. There's no peace for me. I'm searching for a reason to feel like I'm alive.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ ก็จะมาพร้อมกับบิวของปืน Sniper Afterglow นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับ ในส่วนสกิลพิเศษของ Afterglow นะครับ Sniper นะครับ Nightmare of Reaper จะเป็นสกิลที่ชื่อว่า Death Propagation นะครับ เวลาเรายิงเข้าจุดอ่อนของ Colossus นะครับ หรือศัตรูก็จะเพิ่ม stack ของตัว Death Propagation นะครับ ก็คือจะเพิ่มตัว Weak Point Damage แล้วก็ตัว Reload Time นะครับ ก็คือความเร็วในการ Reload นะฮะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน หก stack นะครับ ส่วนระยะเวลาของสกิลนี้จะอยู่ที่ ห้า วินาทีนะครับ ตอนที่เรายิงโดน Colossus ก็จะเพิ่มโอกาสการติดคียี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นปืนสไนเปอร์ที่เหมาะกับการเอาไปใช้ยิงบอสนะฮะ สำหรับผมคือปืนกระบอกเนี่ยจะใช้ได้นานอยู่พอสมควร ผมก็เลยทำแบบสุดเต็ม max ไปเลยนะฮะ ถ้าเทียบกับ Piercing Light Piercing Light นี่จะเป็นสไนเปอร์ที่เหมาะกับการยิงแค่ หนึ่งถึงสอง นัดนะฮะ ในส่วนของ Piercing Light เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวสกิลซะหน่อย ตัว Piercing Light นี่จะเหมาะกับการยิง หนึ่งถึงสอง นัด เพราะว่า ตัว skill ของปืนเนี่ยครับ จะไม่ได้ ติดง่ายๆ เพราะมันจะต้องยิงทะลุศัตรู แบบ collat shot collateral shot ครับ ก็คือยิงหนึ่งตัวแล้วไปโดนตัวหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ยิงซ้อนยิงกับฆ่าซ้อนตัว หนึ่งนัดฆ่าสองตัวอะไรประมาณเนี้ยฮะ มันก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไปใช้ยิงกับตัวบอสใหญ่นะครับ ถ้าเป็นผมส่วนตัวผมจะ เลือก Afterglow ฮะ ในการเอาไปใช้ยิงบอสนะครับ
ในส่วนของ Sub Stat นะครับ ก็คือตัว ออฟลองของปืนนะครับ ก็จะมี Firearm Attack นะครับ อันแรก อันที่สองก็จะเป็น Firearm Critical Hit Damage นะครับ ส่วนที่สามก็จะเป็น Weak Point Damage นะฮะ ส่วนที่สี่ก็จะเป็น Bonus Firearm Attack Colossus นะครับ
ในส่วนของบิวปืนนะครับ หลักๆเลยก็จะมี Action and Reaction นะครับ มี Rifling Reinforcement มี Weak Point in Weak Point Sight นะครับ แล้วก็ Better Concentration อันนี้ก็จะเป็น Key Damage นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น Better Insight จะเป็น Crit Rate นะครับ หลักๆก็จะมี พวกคีประมาณนี้ Concentration Priority อันนี้ก็จะบวกคีแต่ว่าทำให้ปืนของเรานี่ damage ได้ reload ช้าลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้ก็จะเป็น Focus Fire ก็จะเพิ่มตัว Weak Point Damage ก็คือตัว ยิงเข้าจุดอ่อนนะครับ หลักๆก็จะมี Crit Chance Crit Chance แล้วก็มี Crit Damage แล้วก็มีตัว raw damage ก็คือ damage ของปืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Weak Point ก็จะเป็นจุดอ่อนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ จะเล่นได้สองแบบนะครับ จะเล่นสามารถเล่นได้แบบ ยิงนัดเดียวก็คือจะต้องใส่ Strength in First Shot นะครับ ก็คือ หลังจากที่เรา reload ปืนเสร็จแล้วเรายิงนัดแรก แล้วก็จะได้ตัว damage ปืนอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะ cooldown สิบ วิ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น Weak Point นะครับ ส่วน skill ก็จะเหมือนกันเลย อันนี้จะเป็น skill หลักของปืน sniper เลยนะครับ แค่จะสลับตัวการ์ดทองเฉยๆสองอัน อันนี้จะเป็นยิงแรงนัดแรก ส่วนนี้จะเป็น ทำ damage กับ จุดอ่อนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown สิบวิเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนตัว หลักๆของ sniper นี้ถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมเอาไปยิง Colossus ยิงบอส ตามไอ้ intercept บอสนะครับ พวกบอสตัวใหญ่ ผมจะใช้ ธาตุนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะเล่นธาตุสายฟ้านะฮะ ผมก็จะใช้ตัว Electric Enchantment อันนี้ แล้วก็จะใช้ Electric Gun Barrel นะครับ การ์ดใบนี้ไม่ต้อง max นะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างทำยาก เป็นเป็นการ์ดที่เป็นการธาตุนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่คือการ์ดธาตุเนี่ยจะ ช่องของมันเนี่ยจะ ไม่เหมือนกันนะครับ มันเป็นการที่ทำยากอ่าเป็น สายบิวที่ทำยากที่สุดละ <laughs> คือมันจะต้องสลับธาตุตลอด แต่ถ้าเป็นผมผมจะหลักๆก็จะใช้ธาตุสายฟ้าซะมากกว่า หรือถ้าเกิดใครอยากจะไปยิงกับ เดดบริดจ์นะครับ ก็คือบอสตัวที่สองที่จะใช้ธาตุน้ำแข็ง เราก็สามารถ ใส่ธาตุไฟได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วน ช่องตรงนี้ผมจะเว้นช่องไว้นะครับ เพื่อสำหรับใส่ธาตุ ถ้าเป็นถ้าไม่ใช่ธาตุไอ้สายฟ้าเนี่ยผมก็จะใช้ Fire Rate Up แทน เพื่อให้มันยิงเร็วขึ้น แต่จริงๆ sniper เนี่ยจะไม่ใช้ Fire Rate Up นะครับ เพราะว่าปืน sniper จะ ไม่ทำให้ปืนมันนี่ <laughs> แรงขึ้น มันก็แค่ทำให้มันยิงเร็วขึ้นเฉยๆแล้ว การยิง sniper เนี่ย สำหรับตัวผมอาจจะ มันจะขึ้นอยู่กับความแม่นของแต่ละคนนะครับ sniper นี่จะค่อนข้างใช้ยากพอสมควร Fire Rate Up ก็จะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ นะฮะ แต่ถ้าเกิดเอาไปยิงบอสจะแนะนำให้ใช้ธาตุดีกว่า มันเป็น โบนัสซะมากกว่าครับ เป็น stat โบนัสเฉยๆอันนี้ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะฮะ ตัว Fire Rate Up ก็จะประมาณนี้ฮะ อันนี้สำหรับ บิวที่เอาไปยิงกับบอสที่แพ้ธาตุไฟ นี่ฮะ ถ้าเกิดใครที่แบบไม่อยากจะสลับธาตุเลย เบื่อ เล่นยาก ก็ต้องใช้บิวนี้นะฮะ แล้วก็จะใส่ ไอช่องสุดท้ายเนี่ยเป็น Insight Focus แทน เพื่อให้ได้ crit rate อัตราการติดคีนะครับ แล้วก็จะได้ crit damage ด้วยแถมมา สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น ตัว Fire Rate Up ก็คือเพิ่มความเร็วในการยิงให้เฉยครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องการเล่นธาตุนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้ตัวบิว ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากครับ ก็แค่เปลี่ยนสลับการ์ดทองเฉยๆ แล้วก็มีการสลับธาตุนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็จะมีแค่นี้ในส่วนของบิวปืน Afterglow นะครับ
ถ้าเป็นในส่วนของ บิวธาตุนะครับ ที่ผมจะไว้ใช้เล่นบ่อยที่สุดก็จะเป็นบิวของธาตุสายฟ้านะครับ ผมก็จะใส่ ธาตุสายฟ้าอันนี้จริงๆอยากจะอัพให้มันเต็มนะครับ แต่ตอนนี้ผมเงินไม่พอ แล้วก็จะใส่การ์ดกันแบลนะครับ กันบาเรลนี้จะจะไป boost damage ของไอตัวการ์ดตัวนี้นะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดอัพเต็มเนี่ยจะเป็น สามสิบเปอร์ อันนี้ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีๆเลย ส่วนความพิเศษของธาตุสายฟ้านะครับ เช่นเคยเหมือนกับเกล็กนะฮะ เหมือนกับเกล็กเลย ก็คือธาตุสายฟ้านี่จะลดเกราะของศัตรูนะครับ นี่นะฮะ จะลดเกราะของศัตรู ในส่วนของ build ธาตุก็จะมี เพียงเท่านี้นะครับ
ส่วน การฟาร์มของ Afterglow Sword นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ จุดที่ผมใช้ฟาร์มนะครับ ในการ max ปืนนี้นะฮะ ตัว ชิ้นส่วนแรกเลยก็คือตัว Polymer นะฮะ Polymer นี้ผมจะฟาร์มกับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็คือตรง Fortress ระดับ Hard นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกพิกัด ของมันว่าตัว Outpost นี้อยู่ตรงไหนนะฮะ อันนี้จะเป็น pattern หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ เป็น Fortress ระดับ Hard นะครับ ส่วนตัว Outpost จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ จะมี Afterglow Polymer มี Bunny นะครับ แล้วก็ Bunny Spiral มั้งถ้าผมจะไม่ผิด ส่วนอีกอันหนึงก็จะเป็น Python นะครับ มีชิ้นส่วนของ Python drop ด้วยนะฮะ ตรง หนึ่งร้อย ยี่สิบสอง และ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จะอยู่รวมกันเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ด้วยก็แนะนำให้เอา challenge ไป stealth นะครับ ในส่วนของตัว Outpost นี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัว Reactor นะครับ หลังจากที่เราทำ Outpost เสร็จก็มาเปิดตรงนี้ได้เลยครับ ตัว Outpost หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ แต่ชิ้นส่วนถัดไปก็คือ ชิ้นส่วน Synthetic Fiber นะครับ อันนี้ผมก็ จะฟาร์มที่ Outpost หนึ่งร้อย เอ้ย ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ก็คือ เอาตัว pattern ตัวใหม่นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะ ผมจะฟาร์มอยู่จุดเดียวเลย ผมไม่ได้ฟาร์มจุดอื่นนะครับ มีแค่นี้อันเดียวที่ผมใช้ฟาร์มนะฮะ ในส่วนของตัว pattern ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ จะอยู่ที่ด่าน Vesper นะครับ อยู่ตรง Lumber Yard นะครับ จะมี ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดสิบ แล้วก็ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ เป็นตัว pattern อันใหม่เลย ถ้าเกิด ฟาร์มตัว ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นี้ก็ต้องใช้ challenge ในการ stealth นะครับ เพื่อเอา Optional Reward แต่อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ดีตรงนี้ เป็นตัว Reward ที่ต้อง stealth เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ pattern อันนี้นะฮะ ในส่วนของ Afterglow Nano Tube นะครับ อันนี้ผมก็ ฟาร์มกับ Echo Swarm มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ ที่ผมใช้ฟาร์มบ่อยๆ ผมจะฟาร์มอยู่ตรงสองจุดครับ จะมี ตัว แปดสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ อัตราการ drop จะจะเท่ากันเลย บางทีผมฟาร์ม แปดสิบเอ็ด ไม่ drop ผมก็ไปฟาร์ม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะฮะ จะวนๆอยู่แค่นี้แหละ แต่ถ้าหลักๆไม่อยากจะย้ายไปไหนก็ให้ฟาร์มตัว แปดสิบเอ็ด นะครับ เหมือนกัน นะฮะ อันนี้ก็จะต้อง stealth เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น pattern เลขคี่ pattern เลขคี่นี่จะต้อง stealth เท่านั้นนะครับ ถึงจะ drop
ก็ตามนี้เลยครับส่วนอัตราการ drop นี้เดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ตรง ตรงจอนะครับ จะอยู่มุมขวามือนะฮะ ส่วนชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว blueprint นะครับ Afterglow Sword Blueprint อันนี้ผมจะฟาร์มกับบอสที่ชื่อว่า Devourer นะครับ เป็นบอสที่ฆ่าง่ายที่สุดครับ เลือดน้อยฮะ จะใช้ pattern ศูนย์เจ็ดเก้า นะครับ pattern เบอร์ เจ็ดสิบเก้า จะอยู่ที่ด่าน Vesper นะครับ ระดับ Hard ชื่อ quest ว่า Shelter นะครับ quest นี้เลย อยู่โซนฝั่งซ้ายนะครับ ตรง Timber Fall ตรงนี้นะฮะ นี่เลย ตรงนี้เลย จะอยู่ติดกับ ไอ้ quest ที่เอาไว้ใช้ลงด่าน Defense นะฮะ โอเคครับ ผมก็ขอจบ build ของ Afterglow เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือ สงสัยตรงไหนก็สามารถ ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชอบหรือยังไงก็รบกวนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
Waste away, waste away with your eyes closed, but you're awake. Perfectly.